เงินไม่ใช่ของสำคัญซึ้งกันแค่นั้นเป็นพอ หากไม่ชอบแล้วน้อยก็หงทองนี้ไป ก่อนนอน ขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งแน่จ้า รับรักน้องสักหน่อยยายคอยละเวว่าอาวอนเกี่ยวแต่ก้อนละหันเกี่ยวกับก้อนเกี่ยวแต่ก้อนละนั่งสะอ่อนน้ำพีเป็นจังไหนจะได้เป็นของพี่สนองไม่ตีน้องเดี๋ยวเป็นหยังอย่าลาตาสั่งเทเด้ออาย ขอบคุณคุณพ่อด้วยแล้วกันนะคะ ลุกขึ้นมาฟ้อนมายาวน้ำกันเด้อค่ะเด้อ หงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหงทองไม่เคยรักใครดวงใจขาดใครเขาจองหัวใจดวงน้องว่างเปล่าเสมอไม่เคยจะเพ้อละเมอถึงใครเลยแม่ชอบก็หัวใจขอให้ดวงใจรักจริงอย่ามาขออิงพี่ก็สิ่งไปหาแฟนใหม่โอ้สิ่งอายอย่าเว้าฮักว่าเอาอายอย่าว่าละอย่ามาตัวบอกก่อนละพอให้แต่กระเทินละโตกระเทินว่าได้ขึ้นโยกตรงสีดาก็ให้เด็กน้อยให้เล่นบักตุ้นละก็เพียงหาเขาละยาอายพัดเต้าต้นดอกกะนาพี่ชายนากะนาพี่ชายนาในห้องทองนางฮักอายแท้เดียวโอ้ยอกสิเหตุแต่น้ำอาย ขอบคุณค่ะ
ไอ้พุทธว่าละพาเที่ยวเวียงจันทน์ลมกับคนละกันมาหนักเดินลงเหือยาวยังผู้บ่าวเล่าเซินเบิ่งน้ำโขงไหลลงเป็นแตนจากวังวนพระนาคาเสือมาไป เอาใจมาเฮียงห่วงเป็นจังควงที่เว้าของเจ้าแน่กะไทยกะจังว่าแก่ไม่เป็นผู้ใดกันนอเอาบ่เป็นเคยไม่น้องเที่ยวบ่
เอาป้อนพี่น้องป้อน
ใจบ่ละการแต่ลองกะโล พระธาตุพนมบ่เคยดมลงลอ หากว่าใจไอ้ไปขอพ่อขอ สายก็ละน้องก็บ่เอาเผาหอ หากฮักจริงว่าเล่นลืมลงลอสาบานได้บ่ดอกแม่คงสิลงใจสาบานได้บ่ดอกแม่คงสิลงใจ มาไอ้ขันมาดีอย่าดีอยู่เอาบังด จังน้องเสียนมองละบอนไทยแม่นว่าอายสิให้ละแม่มาขอสารกระทอบ่ใส่ใส่นางไว้นอนสอนอ่อนซ้อนตอนอายคือใจให้น้องผมสะพานพนมจังน้องบุญต้องละจองเอาก็จังเองแก่เขาเขาคอยบ่เราผู้เดียวดีอีหลีเดี๋ยวผมจะไปเอกลาง ขอเสียงพี่น้องศรีสะเกษกันเองนะจ๊ะ ใจพอระยะตลอดตลอด พระธาตุพนมบ่เคยลงลงลอ หากว่าใจให้ตาละพ่อก่อ ใส่ตาละน้องก็บ่เอาเข้าหอ หากฮักจริงบ่เล่นลิ้นลงลงสาบานได้บ่ ผมสิลงใจสาบานได้บ่ผมสิลงใจ มาไอ้ขันมาที่ยาลีอยู่เอาบังดูจังน้องเสียนมองละบอนไทยแม่นมาอายที่ให้ละแมวมาขอสารกระทอบ่ใจใส่นางไว้นอนสอนอ่อนซ้อนตอนอายคือใจให้น้องผมสะพานพนมจังน้องบุญต้องละจองเอาก็จังเองแก่เขาขาวคอยเบ้าเล่าผู้เดียวดีผู้เดียวดีคอยเบ้าเล่าผู้เดียวดี อีหลีเดี๋ยวผมจะไปเอกกลาง ขอบคุณคุณแม่
ขอเสียงคนมาถือเลขได้เลย
อกหักเพียงครั้งโบราณว่ามันยังไม่ตาย ปืนบางมาได้ หายใจขนาดว่าเด้ มาพอคนที่สองก็จังว่าเพิ่นเจ้าชู้จังเลย โอ้เอ้ยโอ้เอ้ยอยากจังเลยกับคนว่าสาว
ยอดผักกาดหิน สมแต่กินกับปนกบปนปลา โอ้ยน้องวาสนา หากใครได้อกหักโดนเวน มาพอคนที่สามก็นึกว่าแม่นคนงามตัวจริง แต่ก็บ่เห็นพอตีนสินก็อยากสิบินหนีคือนกคือ
แต่มาคนที่สี่ ที่ไอ้ที่จูที่จำให้จำให้จำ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 ไม่ทำให้จำไม่ ให้มีน้ำตา ขอบคุณคนที่ซีที่ซีที่ซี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  ที่เห็นให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
อกหัก หลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าที่ลาไปบวชอีหลี
ไอ้ขอสัญญาสิบูชาแต่คนที่สี่
ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
ขอเสียงพี่น้องศรีสะเกษบางวันนั่งดักแม่ครับ โอ้ยเอาซ่อนพี่น้องศรีสะเกษเด้ เฮ้ย
อ่อนซ่อนแต่ของกันเปลี่ยนสุดใจบ่ได้
เต็มปากคนที่สี่ ที่สี่ไอ้จูดที่จำให้จำให้จำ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 ไม่จำไม่จำไม่ ให้มีนา ขอบคุณคนที่สี่ที่สี่ที่ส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 ี่ที่เฮ็ดให้มีชีวิตชีวา ขอบคุณเทวดาที่ส่งเธอมาเป็นคนที่สี่
หลายเทื่อจนว่าเบื่อชีวิตผ่านมา ถ้ามีคนที่ห้า ผู้ข้าที่ลาไปบวชอีหลี
ขอสัญญา สิบูชาแต่คนที่สี่
ที่ขออยู่กับคนที่สี่ที่สี่ที่สี่สี่สี่เท่านั้น
และขอส่งเสียงสำเนียงอ่อน ผมอาทิตย์มาวอน ยันซุ่มเจ้านั้นลืมลายเดลานอ่อง ไล่รอยยิ้มแฟนทั้งหลายผมได้แสนปราบเริ่มยังจำได้ บอกอาย โอ้ยบอกอีกเทือ เด้อน้องอายบ่ฮักพิงไปทางไหน ละพออยู่ในวงการร้องกล่อมแฟนทุกวันเมือง ละคือสัมผัสยังฟังเว้นหากวันเมตแฟนแฟน พวกพี่น้องบ่เปิดนายและมีที่แกนแฟนหญิงชาย ขอขอบคุณเด้ออีกครั้งยังจำได้ แม่นบ่ลืมโอ้ยเด้น้อ โอ้ยละนาง
เชิญพระองค์และพระมเหสีประทับพระบัลลังก์พระเจ้าค่ะยืนตนพอได้ได้เบาหวานที่ขึ้นคือผู้เบาเนี่ย
ตักขินคือนามข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่มีเมสีเคียงข้างคอยตุ่มภายนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหวัดมีหูใหญ่มาคอยจับมาจินคนในเมืองอยู่สุวรรณสิบเกียงบ่เห็นอย่างของเบิดแผ่บ่เหลือแนวสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะพระองค์
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยๆปทุมลาเขาเสียงกองน้องมีความคิดเห็นเป็นประการใดล่ะ
เสด็จพี่เพคะ เป็นความคิดที่ล้ำเลิศและตรงใจกับหม่อมฉันมากเลยทีเดียวเพคะ เพราะบ้านเมืองเฮาทุกมือนี้บอกคือเก่าคือหลังและซ้ำละสายน่ากลัวเหลือเกินเพคะพระองค์ แต่สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือประทุมมาน้อยลูกสาวของเราเพคะพระองค์ เสียจังใดดีล่ะเพคะ
น้องพี่เอ๋ยจงใจเย็นๆไว้เขาต้องหาวิธีแก้ซอยกัน ปทุมมาลูกหลาน
เพคะเสด็จพ่อ
ยับเข้ามาพอไปได้ละ ปทุมมาจงฟังให้ดีลูก เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเรานั้น และสาวและสายยิ่งนักเกิดกุลาหลอย่างใหญ่หลวง เดี๋ยวได้มีหูเมียมาจากถิ่นเจ้ายังชาวไก่สิบหมดแล้วพ่อก็เลยคิดว่าเสียลูกสาวพ่อในคำประเวณแม่กองลูกมีความคิดเป็นประการใดลูกว่า
เสด็จพ่อเพคะปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างไรลูก
ปทุมมาขออยู่น้ำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
เสด็จพี่ขอน้ำแม่
บ่ได้ลูกหลานปทุมมาจงฟังให้ดีเดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเขานั้น เกิดกุลาหลอย่างใหญ่หลวงมีหูเมียมาจากกินเจ้าเจ้าไก่สิหมดแล้วเรื่องกันอยู่แค่นี้ พ่อเลยคิดว่าเสียลูกสาวพ่อไปเวเนกองคือแต่บุญมาวาสนาจงมีคนมาพันพอลูกจะได้ปลอดภัยเช่นไรนะลูกหลานและจะได้สืบบ้านเมืองต่อไป จงฟังคำพ่อลูกหลาน
ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
น้องพี่เอ๋ย
เสด็จพี่เพคะ
พ่อลูกสาวใส่พอได้เลย
น่ากลัวแล้ว
เดี๋ยวหม่อมฉันซอยบอกกับลูกเองเพคะพระองค์ ปทุมมา เพคะ ปทุมมาลูกหลาน เจ้าหูจักบ่บาบ้านเมืองของเฮามันบ่คือเก่าคือหลังเลยเด้อลูก น้ำก็สิเกิดท่วมฟ้า ปลาก็สิกินดาว ชาวเมืองชาววังก็จะล้มตายกันละแน่ละนะ ถ้าหากว่าเจ้าบ่เข้าไปอยู่ในกอง บ้านเมืองของเราก็จะล่มจมวินาศ ถึงแม้ว่าพ่อว่าแม่จะตาย ขอให้เจ้ามีชีวิตรอด
โอ้
ทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองสนอลูกหลานเนาะ ถึงจะว่าพ่อกับแม่คู่โลกประชานาราชทำเพื่อประชานาราชนะลูก
เสด็จพี่ผู้ขอปาก
ได้บ่ลูกหลาน ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมากับบ่ขาดพระทัยเพคะ เสด็จพี่เพคะ ลูกสาวของเราตอบตกลงเลยเพคะพระองค์
นี่ลูกหลาน ฉะนั้นแล้วสนมเสนามาทั้งหลาย
ครับ
ให้พวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เราเพื่อว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจปะ
พระองค์ทรงพระทัยพระเจ้าค่ะเดี๋ยวมองเสียงไปมา
เสด็จพี่
โอ้โอ้โอ้ลบลงหัน
ทำไมที่ขัดแตก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ
อืม
ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับผม
เรื่องไหนอีกล่ะ
ตอนนี้เสนาอามาตย์ที่นาดาถือคุกในที่มันแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านถือว่าคุณ ตาย
เสียยังไงดีเพคะ
เสนามา
ครับ
ไปเตรียมการลุกทางหัวข่าวพอไปทั้งกองแล้วพระกันมีพระเดี๋ยวนี้เร็ว
พระเจ้าค่ะพระองค์รีบลบให้นะพระเจ้าค่ะ
รีบไปเถอะเพคะพระองค์เดี๋ยวประทันการนะเพคะ
เดี๋ยวก่อนไปนามาหลังหม่อมฉันขออนุญาตแจ้งยอดเงินให้พี่น้องได้รับทราบครับยอดเงินที่ทางทีมงานพระเอกครับผมพร้อมด้วยผู้นำทีมงานจัดสรรให้ครับยอดเงินที่พี่น้องร่วมกันบริจาคมากคำคืนนี้ยอดเงิน 29,950 บาทเอาขอเสียงปรบมือในความสมัครสมานร่วมกันอนุโมทนาบุญ 29,950 บาทเอา
950
ครับผมหมวดสิมานี่50ไม่ยังอีกระบาดที่นี่ เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวกันเด้อประกาศจังหวัดก่อน บัดที่นี่ตายบ่ข่อยอ่านบ่ออกก่อนนายประหยัดแสงสุด อุ้ยเนาะ บ้านยังระบาดที่นี่ นางเอกอ่านในข่อยจังหวัดนะ
เป็นคุณมื่นในเรื่องในอ่านหนังสือบ่ จับฉลากได้ทีเดียว
พี่น้องหลายเนาะผู้นั้นเขียนให้ผู้นี้มีคนรออยู่นะคุณประหยัดเด้อครับมีคนรออยู่หนาวัดเด้อครับเด้ออ่ะส่งเวลาต่อจากนี้พาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศความม่วนซื่นครับผม
เป็นแฟน แท้ อยากก่อนใจกันเด้อจ้ะ คือต่อแต่ก็แอบรออยู่ห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายทักหาทักมาเธอหนึ่งคุยแล้วก็หายไปหลายเวลาวันนั้นน้องก็ยังอุตส่าห์แอบเลิกแอบรอแฟนพอขาดเคิน เพิ่นอาจไม่เกิน2 3 4 5ต่างกับเมืองน้องนี่นะมีแต่หาก็มีแต่เพิ่นแต่จะป้อนเอาคนจะป้อนเอาคนเหลือเกินทุกวันนี้เขาเป็นแฟนเพิ่นสิเอินได้แค่ คน คุย สุยหรือ สุยสุยนะสุยสุยว่าคนจะเป็นแค่อะไรเอายังได้แต่ส่งไอเลิฟยูว่ามีใครอยู่แต่หัวพี่เฮาเป็นคนดาวหัวผู้ให้กับรับลาหูอยู่ละว่าน้องข้ามีหน่อยเป็นสุขไว้สละน้อน้องเฮาลงมาเศร้าคำนี้ อยากถามอีดีน้องมีสิ แน่บ่นะ สาวไรตะกาหัวใจไอ้หลายครั้งน้อง ไผคือนางเอกแล้วละบ่มีซื้อน้องบ่หากทรงบ่คือละบ่บอกกันแน่นอนเพื่อเห็นใด ทาง โซให้กันโซโซละดังโซให้กันหากว่าสอนบ่อนุญาตให้กูโซให้กันหากว่าความฝันน้องไก่สู่กูบ่ไหลสู่บอกกันเด้แต่มีบางคนอยู่บ่เธอ น้องแค่คนหนึ่งแม่นบ่ที่หัวใจอายแต่อายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียวตั้งแต่หาคนบอกก็บอกไปตอนผู้ใดมาเกี่ยวอยู่ทั้งไปไม่อายผู้เดียวน้องหาคนอื่นบ่มี คิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างคิดเห็นและคิดเห็นกันบ้างอย่าหลอกให้หวังนะน้องยังบ่แม่นบอกแฟนแฟนไอ้บอกแฟนแฟนบอกแฟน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 บอกแฟนแฟนละไอ้บอกแฟนแฟนผู้ใดเป็นแฟนไอ้ในความฝันผู้หญิงคนนั้นละเป็นน้องได้ไหมไอ้สิไล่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 ต่อไปต่อไปมาอยู่ในสเปค ตำแหน่งนางเอก นางจองเออ
ควรจะเคลื่อนเดือนผ่านพัน300 กว่าวันกลายเป็น1 ปี ปีแล้วปีเล่า อดีตเก่ามันย้ำเตือนทุกที จำเพียงนิด สะกิดเพียงหน่อยย้ำบ่อยๆเหมือนใจถูกตี ความชั่วของเขาลืมหมด ใจจำจดมองว่าแต่เขา ดี พอจากไป เกือบ2 ปีให้หมดสักทีรอยเปื้อนที่กาย สาวแดนไก่แดนไก่แดนไก่น้อยใหญ่สาวไทยยุคนี้สวยขึ้นเพราะเขาแนวหักเขาก็ยังบ่ทันหนีสาวอุ่นมีแพ้ใจพันเกินหักไปผู้ใดน้ำหัวใจกลางมาลืมเขานั้นเขานั้นมันมีดีเป็นพอหาคำตอบพอเพราะท่านได้หักไผ อยากควักใจออกวางไว้ตรงหน้าเอาโยนใส่ตะกร้ากลางน้ำสัก3 วันมาดูใจที่ช้ำเลือดช้ำน้องร่างที่แพ้ผู้พ้องเก็บใจไว้นั้น ขอนอนหลับติดกันสัก10 วันเลิกจากการนอนฝันคงจะได้สบายเปื้อนที่มือเปื้อนที่หน้าพ่อหลังในแล้วมันที่ใจตีวัดเป็นตาได้ ลืมไปแน่คิดทอดแต่เรื่องวุ่นวายโรคแบบนี้ไม่ หายถึงชายก็เลือนไป ไปใส่แค่ที่เกิดเอาไปไปใส่แค่ที่เกิดเอาไปแต่ขอไว้คนอ่านแต่ผ่านไปคนได้หูว่าเป็นป่าหากพ่อลืมคนพูดได้มาก็เท่าพ่อแดงคนบอกคนอยากสนแต่ลายจำไม่ได้จะไม่น้องให้อายเป็นยังทำลายหัวใจ น้องเออ
หัวกันต่อค่ะ ขอเสียงคนโสดนะจ๊ะ ปีนี้คนนี้แต่ไม่มีเงินช่วยทำนาที่สาวสาวชื่อจำปาหนุ่มบ้านนาถึงบ้าน ทิ้งน้องไปก็คิดบางไหมลูกพอกำลังเราคิดถึงพี่บุญจันทร์ทำไมไม่อ่านทำไร นา ลมหายใจหลับลอยมายามฝนโปรยได้ยินฟ้าร้องก็ลอยมันถูกโปรยด้วยไม้นา ปีนี้ฝนดีให้พี่มาย้อนกลับมาทำนาจะได้เอาสาวจำปา เราตามสัญญา ก่อนที่จากไป เจ้าพี่น้องเจ้า จังได้คือจังได้เอาทั้งทีม ทั้งทีมสาวอีสานบ้านทงแต่แท้พี่ชายเอ่ยไว้ที่คุณฉันบ่คง ก็คำหากลับไปเที่ยวหา ที่จากที่สังกาเป็นเก่าลืมสู่เก้าเป็นเดิมเคยส่งเสริมกันมาที่ปล่อยจำปาใจแป้ว ใจแล้วน้องคน บ้านแถวบ้านที่คุณฉันโบกกัน ที่มาเกิดพระยานแต่ตกหลุมหางจากแม่ห้างทันทีบ่ได้ดอกแต่งงานเจ้าคุณแก้มบ้านบ้านคุณใจกำนันใจดำเฮ้ยยะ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  ปีนี้คนนี้แต่มีไปที่คุณจันทร์จำปาลำพันทุกวันนับกันมาพอแฟน มองตาประมนคนที่เรารักก็ช่างเกเรสงสารตัวเองไม่ได้ไม่ได้กลับมา จำปา หัวใจ อาบอนน้ำหวานพี่น้อง เหนื่อยนายแต่ละใดน้องอายบ่ได้เดียวเลี้ยวคุณฉันคนเดียวเกิดที่นายใจเยอะ คนเอ่ยโอ้ยคนป่าสั่งมาต้องที่สั่งคนน้ำตาคนหลังเขาจำป่าผิดหวังนางเห็นหน้าซอยมอยซอยมอยน้ำตาหน่อยอยู่วันปีเจ้าคุณนาย ที่ไหลลงลังนอสีเอ้ย ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมสวัสดีครับ พักสนุกกันได้นะครับผม ขอเสียงคนโสดนะเด้อ หลงมักสาวนา ใจอายสั่นอยู่บนเวที หมอลำคืนนี้ถึงก่อนถึงเกินถึงอาย มาถูกตา จังจังละเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไปขอกอดน้องให้ทางของลำให้มันยำมันยำน้ำเธอหอมหอมไอ้ดีไล่ไอ้พร้อมจะเขียนให้ทรงถึง คำซึ้งซึ้งเกี่ยวกายบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณา หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำ หรือน้องคนงามมีคน ใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว ที่นี้แล้วก็เหมาะสมควรอยู่บนเวทีใจดวงนี้ ดวงนี้ยังหวังตั้งต่ออยากไปถามจอจอ จอจอมีแฟนแล้วไปเถอะอยากแต่เกิดเป็นสู่ไปค่อยหาเด็กตักสิล้ำก่อนใดจะเราเป็นแฟนน้อง ได้แต่แอบมองมองมองใบหน้าสวยๆหมอลำให้รวยแต่หามันคงเหนียวแน่ บ่ยกให้ไผ ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแม่แม่ส่งให้ฝากให้คนดีใจอ้ายหล่นเพราะคนส่งสายตาเสือ คิดถึงคิดถึงเมื่อยามบนเวที อย่าลืมอ้ายเด้อ 3 นาที ก่อนลำคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานตั้งลงหา ลงหานตะวันสู่พี่ลังเวทีอยากพ่อพ่อได้ไปถามบอกย้ำย้ำว่าย้ำย้ำหากบ่แม่นแฟนไผฝากให้เด้อหัวใจ ที่หล่นลงอยู่ตรงน้องเออ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการ ติดตามครับเป็นกำลังใจกันนะครับเด้อพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับ